มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะทางช่องได้เลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงค่ะงวดวันที่16สิงหาคม2564นนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดเจ้าพ่อปากแดงงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยนะคะ ด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3มตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่ค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะ สำหรับเลข3ตัวหมดแล้วนะคะต่อไปค่ะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยค่ะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะเลข2ตัวนะคะตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสําหรับเลขเด็ดหวยเจ้าพ่อปากแดงนะคะวดวันที่16สิงหาคม2564้ามค่ะกับ2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่เลยค่ะตามด้วยตัวนี้นะคะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะและอย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกําลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวย,วยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ